สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าเอาไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางตำลาวว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะมื้อนี้รูดสองค่ะพี่น้อง เน้นๆที่สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้าและสองสี่ สามตัวอยู่ที่เก้าศูนย์ สอง เอ่อ เก้าสองศูนย์ เก้าสองเจ็ด เก้า เจ็ดสองศูนย์และแปดสองเก้าเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางตำลาวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนคนสูตรเนาะพี่น้อง คนคนสูตรงวดนี้เด่นอยู่ที่งวดที่แล้วเพิ่นเด่นหากับเก่ามาหาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นอยู่ที่แปดและสองมาเบิ่งค่ะสองตัวอยู่ที่แปดหนึ่งเอ่อแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งและสี่สองพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามหกแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่มีตัวกันเด้พี่น้อง งวดนี้ไม่มีตัวกันเนาะจ้ะ แคปหน้าจอตุดเต็มไปเลยค้นโคตรสูตรตำลาวมื้อนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เมทัศน์เนาะค่ะอาจารย์เมทัศน์ให้มาอยู่ที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเนาะจ้ะ สามตัวอยู่ที่ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้าเนาะจ้ะแล้วก็เจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบอลมหาเฮงเนาะค่ะแอดบอลเราบอกว่างวดนี้ เจ็ดสองหกเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่ เอ่อสองหก เจ็ดสอง หกเจ็ดเนาะจ้ะสองตัวเน้นๆก็คือ หก เอ่อสองหกและเจ็ดสองหกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของแอดบอลมหาเฮงเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะแอดพฤหัสเราให้มาแล้วบอกว่าสามโต ห้าสามหนึ่งอันนี้คือแนวทางตามเล่าแอดพฤหัสเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่ละค่ะพี่น้องค่ะแอดก่อนมหาเฮงว่าซั่นค่ะพี่น้อง สามตัว สองศูนย์หก สองเก้าหก เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ สองตัวอยู่ที่สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามสอง สี่สอง และเจ็ดสอง อันนี้คือแนวทางของแอดก่อนมหาเฮงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดนำโชคพารวยวาสันพี่น้องคะงบหน่อย อ่าสี่โตเก้าห้าเจ็ดห้า หนึ่ง หนึ่งหาเนาะพี่น้อง อ่ะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของลูกสายน้ำเนาะจ้ะ ไหลไหลตามล่าวาสันเด่นอยู่ที่ศูนย์แปดสี่เนาะค่ะพี่น้องสามตัวแคปหน้าจอเลยจ้ะสองตัวบนอยู่ที่เก้าสี่แปดห้าแปดหก เก้าห้าเจ็ดหกหนึ่งสี่และศูนย์สี่ข้างล่างห้าสี่หกสี่และสี่ห้าอันนี้คือแนวทางของลูกสายน้ำเนาะค่ะ มาไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอัน แม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีให้มาเด่นสี่เนาะค่ะพี่น้องสี่สอง สี่สาม สี่ห้าและสี่เจ็ด เอ่อเพิ่นบอกว่าสี่โตเพิ่นสองแปดสี่หกเนาะจ้ะในใจแม่ก็คือสี่หก สี่สี่หกเอ่อสี่สี่เลขเบิ่นเนาะค่ะจากแนวทางของแม่สุรีเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์คมเนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยจ้ะตามเราอาจารย์คมวันนี้เนาะค่ะหาทับหาทับหกหกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางอาจารย์คมแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวว่าสั่นจากแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินให้มากค่ะพี่น้องคะตำลาวเพิ่นบอกว่า เจ็ดสองสี่ หนึ่งหกสี่ เจ็ดหกสี่เนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่สองสี่ สองหก สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดเนาะจ้ะถ้าเป็นเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง สี่สี่และหกหกอันนี้ตำลาวของลุงนินมือนี้เนาะค่ะ เสียงดังเนี่ยเนาะพี่น้องเล็กน้อยเรียนอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้อง แบบซี่โตวาสันพี่น้องคะหกสี่เจ็ดเก้า หกสี่เจ็ดศูนย์ หกสี่เจ็ดหนึ่งมักกระจวดจากแนวทางตำลาวแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะค่ะ อาจารย์กรกาลสินธุ์มือนี้ฟันแปดค่ะพี่น้องคะแปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด สามตัวอยู่ที่ห้าแปดเจ็ดเนาะจ้ะ อาถ้าเพื่อนให้เน้นเพื่อนก็น่าจะมีเอ่อแปดห้าเนาะพี่น้องเนาะแปดห้า แปดห้าแปดเจ็ดพี่น้องมักแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนมสุพรรณเนาะค่ะ ตามล่าเมื่อนี้เด่นอยู่ที่เจ็ดและแปดเนาะจ้ะเจ็ดห้า แปดห้า เจ็ดหก และแปดหก ตามล่าหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะ มาเบิงค่ะพี่น้องขาแอดเลนโบงวดที่แล้วหลุดว่าซันจ้า เพิ่นปรับสูตรใหม่ให้เนาะค่ะ มาเบิงเนาะ เพิ่นมีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง หกเจ็ด หกแปด หกสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสอง กันเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ และเจ็ดสี่ อันนี้คือแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะ ชุดวินเนาะค่ะ สองตัวมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะ แปดสี่ แปดเก้า แปดหก สี่เก้า สี่หก และเก้าหกเนาะจ้ะสามตัวอยู่ที่ แปดสี่เก้า แปดสี่หก แปดเก้าหก สี่เก้าหกเนาะจ้ะถ้าแบบเพิ่นเน้นอยู่ที่สี่เก้า สี่หก และเก้าหกเนาะค่ะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนสูตรนี้เหมือนเป็นสูตรตำไทยเนาะค่ะ มาเบิงค่ะงวดที่แล้วเข้า สามหก สูตรนี้สูตรเดียวกันกับตำไทยเนาะพี่น้อง ให้มาอยู่ที่ ห้าสี่ ห้าห้า หกสี่ และหกห้าพี่น้องคะตำลาวแนวทางเพิ่นของแอดซูเปอร์แมนมีสองสูตรเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิงค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ แอดการ์ตูนแล้วบอกว่าเน้นสองร่องศูนย์กับห้าเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่สองศูนย์ สองแปด สองเก้า สองสี่ สามตัวอ่าสองศูนย์เก้า สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้าพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอมีฮอดสี่ตัวพร้อม จากแนวทางตำลาวมื้อนี้ของแอดการ์ตูนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพิรุณนครปฐมเนาะจ้ะ แนวทางเทิงและแนวทางล่างพี่น้องจ้าอ่าแคปหน้าจอบนเลยเนาะค่ะพี่น้องเลขเพิ่นหลายยายไพ่จะอ่านตั้งแต่ข้างล่างหนึ่งหก หกหนึ่ง สองหก และหกสองเนาะจ้ะสองสองตัวบนแคปหน้าจอเลย เพิ่นไปกลับก็บ่ถือว่าหลายแล้วค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะ แอดหมีมือนี้ฟันหา ฟันหาเนาะจ้ะ เอาเน้นๆเลยห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดแปดห้าเอ่อเจ็ดห้าแปดเนาะจ้ะ ชุดเน้นของแอดหมีเนาะพี่น้อง ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ แนวทางของแอดหมีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ แอดรัชนกไหมามือนี้แล้วบอกว่าลูดข้างล่างศูนย์ข้างบนเด่นเก้า หนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์ข้างล่าง ข้างบน สี่เก้า เก้าเก้า และเจ็ดเก้าพี่น้องจ้าสามตัวอยู่ที่ ศูนย์สี่เก้า ศูนย์เก้าเก้า และ ศูนย์เจ็ดเก้า อันนี้คือแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของสิงโตหิน ตำลาวมือนี้เด่นอยู่ที่ เก้า และ ห้าเนาะจ้ะ หนึ่งเก้า แปดห้า เก้าศูนย์ สี่เก้า ห้าหนึ่ง และ ห้าสาม สามตัวอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าแปดห้า และ หนึ่งห้าสาม จากแนวทางสิงโตหินเนาะค่ะอามากระจวดจาดน้ำเพลินเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยศูนย์มาพี่น้องเพิ่นว่าเนาะฟันศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์แปดว่าสั่นพี่น้อง เน้นเน้นนักนักศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้าเนาะจ้ะตำเล่าได้พี่น้อง แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สอง แปดศูนย์หก และ เก้าศูนย์หก จากแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องคะมักกระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลว่าซั่น ผู้เฒ่าเมืองอุบลมื้อนี้ฟันหา หกห้าเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อศูนย์หนึ่งหก หกหนึ่งอ่าหนึ่งหกห้าเพิ่นเน้นหกห้า แปดห้า และเจ็ดห้าแต่เพิ่นฟันหาเนาะพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะจ้ะแอดไนบอกว่ามื้อนี้ รูดยาวคือศูนย์ค่ะ ถ้าเป็นเบิ้ลกับศูนย์ศูนย์กับสามสาม สองตัวอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ สามหนึ่ง สองหนึ่ง สองสามเน้นศูนย์สามพี่น้องสามตัวหนึ่งศูนย์สาม สองศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สาม และสามศูนย์สามจากแนวทางของแอดไนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเรียกค่าว่านักคำนวณพี่น้องจ๋างวดที่แล้วเพิ่นชนเด่นชนอยู่ที่ห้างวดนี้เพิ่นเด่นอยู่ที่สี่กับห้าเนาะค่ะ จากแนวทางเรียกค่าว่านักคำนวณว่าสั่นพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะมักกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้อง เด่นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอา สองตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า เด่นอยู่ที่สี่ห้า สี่แปด ห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้า และแปดเก้าเป็นตัวรองเนาะพี่น้อง อ่ะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดกิตติวสันพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดสามและห้าเนาะจ้ะสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ด สามอ่าหนึ่งสามเจ็ด และสามห้าเจ็ด จากแนวทางแอดกิตติวสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดมะยมแดงเนาะจ้ะ แอดมะยมแดงไหมารูดอยู่ที่แปดเนาะจ้ะห้าแปด สี่แปด หนึ่งแปด แปดเก้า แปดสาม สามตัวอยู่ที่แปดแปดเก้า ห้าแปดเก้า ชุดเต็มพี่น้องห้าแปดแปดเก้าเนาะจ้ะ จากแนวทางแอดมะยมแดงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแลนลางแอดสายน้ำเนาะค่ะ เอ่อแลนลางงวดที่แล้วเพิ่นเข่าหาเนาะจ้ะ หาหกเจ็ดมาหาเนาะพี่น้องออกหาสองงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่หกเอ่อสี่ห้าหกเพิ่นฟันหกสามเนาะจ้ะ งวดนี้แอดสายน้ำฟันลางตัวเดียวคือหกสามชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์มงคลชัย เด่นอยู่ที่แปดและเก้าเนาะจ้ะ ตัวเน้นเพิ่นอยู่ที่แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง แปดสาม เก้าสาม แปดสี่ และเก้าสี่ จากแนวทางอาจารย์มงคลชัยถ้ามีเบิ่นกับสี่สี่สี่ห้าห้าหกหกแปดแปดเก้าเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเว็บคนรักงูเนาะพี่น้อง เว็บคนรักงูมาแล้วค่ะพี่น้องคะหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะค่ะ แอดบักหำน้อยให้มามื้อนี้ฟันสอง สองศูนย์ ชุดวินเพิ่นอยู่ที่เก้าศูนย์สองสามเนาะจ้ะ จากแนวทางแอดบักหำน้อยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางใต้ฟ้าวาสันพี่น้องคะตำเล่ามื้อนี้แปดสี่ แปดห้า แปดหก สี่เก้า ห้าเก้า และหกเก้าใต้ฟ้าวาสันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของเอ่ออาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าห้าสองเนาะจ้ะ ห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาสองหนึ่งหกสี่สามแปดห้าแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องถ่ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า